สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน และรายการภาษา Gyoza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาหิมะกระจาย วันนี้สิคะศัพท์ซ่ามาแรงของเราขอเสนอคำว่า คอร์รัปชันงงสิคะงั้นเราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
คนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
เฮ้ยคือแบบร้อนมากอะแล้วแบบเดินทั่วกทมมา17 ปีแล้วนะเว้ยแกคือยังหางานไม่ได้เลยอะ so serious มากอะแล้วแบบ แต่ไม่เป็นไรค่ะฉันจะต้องหางานให้ได้คอยดูนะ อุยตะ รับสมัครพนักงานชาย ชัดเลย เป็นผู้ชายนะเนี่ย ปักงานหน่อยแล้วกันเขาไม่รู้หรอก
ก็เป็นผู้ชายนะเนี่ย เป็นผู้จัดการบริษัทด้วย กำลังรอคนมาสมัครงานอยู่ อุตตะ ตัวไรอ่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันมารยารัศมี มาสมัครงานค่ะไม่ทราบว่ามีตำแหน่งไหนว่างอยู่ไหมคะ
มาช้าไปนะเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังว่างอยู่เลยอะไรวะ
พี่คะพี่คะคือแบบว่าหนูอยากได้งานนี้มากเลยอะค่ะก็แบบ สงสารหนูเถอะนะคะ
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไงเต็มแล้วเนี่ย
เอาไงเหรอไม่ไหวแล้วนะ ใส่เงินใหม่ดีกว่า
มีให้ตังค์ด้วย ชอบเลยเนี่ย แต่นี่เรากำลัง corruption
เย่เย่เย่ได้งานแล้วแต่คือไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้รักผู้ชายใช่ปะ ก็ผู้ชายไง
สุภกรรับผู้หญิงผู้ชายวะ น่าเกลียดมากเลยทำไปได้ยังไงอ่ะเข้าใจกันหรือเปล่าถ้ายังไม่เข้าใจไปชมสถานการณ์ต่อไปกันเลยค่ะ
เฮ้ยชงนมกินแค่อัพอินสตาแกรมอวดเพื่อนๆถึงแม็กนัมเลยอ่ะ หากินเนี่ย โห สักบาทก็ไม่มีเลยไง
หลานเอ้ย
ฮะ
อะไรนะเป็นคุณยายไงดูดิริ้วรอยเต็มหน้าเลย เดี๋ยวให้หลานไปซื้อบีบีมาเอามาลบริ้วรอยบนหน้านะหลานเอ้ย ไปซื้อบีบีให้ยายหน่อยนะเอาไป
1 บาท
เอาตังทอนมาให้ด้วยนะ
ซื้อบีบีให้ยายแล้ว ตังทอนเต็มเลยอ่ะ ไปซื้อแมกนัมกินแบบชงนมกินดีกว่า นี่เรากำลัง
Corruption.
คือสภาพบ้านน่าเกลียดมากเลยอ่ะ มีเราด้วยนะเมื่อกี้เห็นปะเนี่ย ก็ มันก็ยังงงๆเนาะว่าคอร์รัปชันคืออะไรงั้นเราไปชมสถานการณ์สุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ๊ย คือชื่อคุณหญิงหางกระเบนนึกออกปะคือคนที่สวยแล้วรวยมากแต่แบบ คือไม่ได้หรอ โกงเข้ามาไงโกงเต็มๆเลยเอออย่าไปบอกใครนะ
ฮะ นี่แกโกงพวกฉันเหรอ ตายเถอะ
ให้รักกันนะกิน
บอกแล้วไงล่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เออ นี่ฉันต้องมาตายเหรอ
คอรัปชัน
มองกันรู้เลย คอร์รัปชันนั่นน่ะโดนก็ สมควรแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ตัวอย่างทั้ง3สถานการณ์ของเรา ก็คงจะเข้าใจคำว่าคอร์รัปชันแล้วใช่ไหมคะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันไม่ดีอย่าไปทำนะไม่เอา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  สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ